นี่มันอะไรกันน่ะ โอเค นี่เป็นรายการ meme นะครับ นี่เป็นรายการ meme นะครับ ผมก็ เป็นรายการแรก ใช่ไหม เออ นั่นแหละนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ครู ทรัพยากรน้ำมีอยู่อย่างจำกัดเราควร อนุรักษ์ เออ นั่นแหละ ผม อาจารย์ขุดหลุมแบบ2 คูณ 2เลยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดู ไอ้เหี้ยเป็นรูปแบบคนแบบถือ bucket อะเออ รูปแบบคนถือ bucket แบบสองอันอะไอ้เหี้ย คือแบบ มึงจะทำน้ำ infinity แน่นอน ชัวร์ confirm 100%นี่แหละครับก็ สาเหตุที่แท้จริงของการ ทำให้ YouTube เอ้ย YouTube เชี่ยอะไร Facebook ล่มนะครับ นี่เป็นแมลงวัน แมลงวันหนึ่งตัว แล้วก็มีมาร์คซักเกอร์เบิร์ก ที่เจอแมลงวัน แล้วเขาก็เอาลิ้น ฆ่าแมลงวันตัวนั้น แล้วมันโดนปุ่มกดของ แล้วมันโดนปุ่มปิดไอ้เหี้ย ไม่มีใคร ใครสักคนที่ลง mod ใน GTA ไอ้เหี้ยปิกาจูยืนอย่างนี้เลย